<laughs> ได้อยู่ค่ะ ว้า เทพเลย เทพเลย สวัสดีค่ะ เช้านี้จะกินอะไรดี เช้านี้จะกิน Omlet ส่วนผสมเรามีอะไรบ้าง มีไข่ คุณย่าใส่ไข่3ฟองเนาะ เนยสดรสเข้มเนี่ย นมสด ปาปริก้า เขียวแดง มะเขือเทศ หอมใหญ่ อันนี้ เบคอน คุณย่ากินเหลือ แต่หมู่บ้านสีใส่น้ำ แล้วก็แฮม เทนมลงไปเลย ใส่เกลือค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าอันนี้มันก็มีรสชาติออกเกลือๆได้จักหน่อยอยู่ พริกไทย คุณยายใส่นมให้เบิดเลย บ่เบิดดอกเว้ย เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เตาเลยนะจ๊ะ ตอนนี้คุณย่าว่อมกระทะไปแล้วเนาะ ใส่เนยลงไปเลย ยาสิผัดหอม แล้วก็ ตามด้วยปาปริก้า เขียวแดง และ มะเขือเทศ เสร็จแล้วก็ใส่แฮม กับเบคอน Omlet ที่ว่าหมูหมูจะไม่หมู ก็ตอนพับนี่แหละ ใส่ไข่เลยนะคะ <laughs> ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็สิกรอบนอกนุ่มในเนาะ เก่งไงเลยบาทนี้ ปีนซ้ายปีนขวาได้เลย พอไข่เสร็จตัวแล้วมันก็สิ กลับง่ายแน่จักหน่อย ว้า เทพเลย เทพเลย สวยงามพระรามเก้าค่ะ เสิร์ฟกับสลัด ผลไม้และขนมปังโฮมวีตหนึ่งที่ แค่นี้อิ่มบ่ อิ่มบ่อิ่มก็ต้องเซาเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณย่าด้วยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ